สวัสดีครับ สถานการณ์ที่ชายแดนสระแก้วนี่กลับมาร้อนๆอีกครั้งนะครับ ล่าสุดเลยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย ท่านนายกอนุทินชาญวีรกูล ต้องบินด่วนลงพื้นที่ไปเลย คือมันมีข่าวออกมาว่าฝั่งกัมพูชากำลังขุดคูดเพิ่มเติมตลอดแนวชายแดน ภาพแบบนี้มันก็เอ่ออดทำให้คนกังวลไม่ได้จริงๆ ว่าเรากำลังจะเห็นการปะทะกันรอบที่สามหรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเบื้องหลังความตึงเครียดนี้กันครับ ว่าสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นมันตรงกันไหม ตกลงแล้วที่ชายแดนเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มันเป็นแค่เรื่องของทหารสองฝั่ง หรือว่ามีเกมการเมืองในบ้านของทั้งสองประเทศเป็นตัวแปรสำคัญ และที่น่าจับตาที่สุดเลย คือบทบาทของผู้เล่นนอกสนามอย่างสหรัฐอเมริกาในยุคโดนัลด์ ทรัมป์ที่กระโดดเข้ามาในวงนี้ มันเปลี่ยนเกมไปอย่างไรบ้าง ข้อมูลที่เรามีในมือวันนี้ก็มาจากหลายมุมเลยนะครับ ทั้งรายงานข่าวสดๆจากพื้นที่ บทวิเคราะห์จากสื่อต่างชาติ แล้วก็บทความวิชาการที่ขุดไปถึงรากของปัญหาเลย
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่ซับซ้อนมากจริง ๆ มองจากมุมเดียวไม่ได้เลย
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพหน้างานกันก่อนเลย ที่ชายแดนตอนนี้เป็นยังไงกันแน่ ดูเหมือนว่าท่านนายกอนุทินพยายามจะลดความตึงเครียดนะครับ ท่านให้สัมภาษณ์ว่าการขุดคูของกัมพูชาเป็นเรื่องปกติทางยุทธวิธี ไม่ใช่สัญญาณของการรุกราน และก็ยืนยันว่าความสัมพันธ์ยังดีอยู่ อ้างอิงถึงข้อตกลงหยุดยิงที่เพิ่งเซ็นกันไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
อืม นั่นคือภาพที่รัฐบาลอยากให้เราเห็นค่ะ แต่ถ้าเราไปดูข้อมูลจากแหล่งข่าวอีกชิ้นหนึ่ง จะเห็นเลยว่าเบื้องหลังมันไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น คือในขณะที่ผู้นำจับมือกัน อีกด้านหนึ่ง กัมพูชาก็ยังเดินหน้าทำสิ่งที่เรียกว่าสงครามข่าวสารอยู่ตลอด ล่าสุดก็มีรัฐมนตรีสารสนเทศของกัมพูชา คุณเนเฟียกตรา ออกมาให้ข่าวเลยนะคะ กล่าวหาว่าทหารไทยนี่แหละ ที่ไปยึดครองพื้นที่พลเมืองทำให้คนของเขากลับบ้านไม่ได้
เดี๋ยวนะครับ คือ ผู้นำบอกว่าทุกอย่างโอเค จับมือกันเรียบร้อย แต่ในระดับปฏิบัติการนี้ยังยังปาโคลนใส่กันอยู่เลยเหรอครับ
คุณงีจันปาว ที่เขียนจดหมายเปิดผนึก ซึ่งเนื้อหามันพาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย จนกระทรวงการต่างประเทศของเราต้องทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการเลยทีเดียว นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กับที่ผู้นำบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี
โอ้โห ฟังดูแล้วมันคนละเรื่องกับภาพข่าวเลยนะครับ แล้วในพื้นที่จริงๆล่ะครับ ทหารที่เขาต้องเผชิญหน้ากันอยู่ทุกวันสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ในพื้นที่จริงยิ่งชัดเจนเลยค่ะ ว่าความตึงเครียดยังมีอยู่สูงมาก โดยเฉพาะในจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญอย่างที่ปราสาทตาควายกับเนิน สามร้อย ห้าสิบ ซึ่งเคยเป็นพื้นที่สู้รบกันหนักมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้กองทัพไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จ แล้วก็อยู่ในจุดที่ได้เปรียบกว่าทำให้ทหารกัมพูชาต้องถอยร่นฐานที่มั่นออกไปไกลเป็นกิโลเมตรเลยค่ะ
แต่ก็ยังมีอีกจุดที่น่าเป็นห่วงมากๆใช่ไหมครับ ที่ปราสาทตาเมือน
ใช่ค่ะ ที่ปราสาทตาเมอนี้สถานการณ์เปราะบางสุดๆเลย ลองนึกภาพตามนะคะ ทหารไทยเราวางกำลังอยู่บนตัวปราสาท ซึ่งเป็นชัยภูมิที่สูงกว่าข่มอยู่ แต่ที่น่าหวาดเสียวคือ ห่างออกไปในแนวราบแค่ สี่สิบ เมตร เป็นฐานที่มั่นของทหารกัมพูชาที่อยู่ด้านล่าง
สี่สิบ เมตร นั่นมัน โอ้โห ใกล้กว่าระยะขว้างหินอีกเหรอครับ แค่นึกภาพตามก็เครียดแทนทหารที่อยู่ตรงนั้นแล้ว แสดงว่าที่บอกว่าสถานการณ์เรียบร้อยนี่ คือแค่ภาพบนโต๊ะเจรจา แต่หน้างานจริงนี่ยังจ้องตากันไม่กระพริบอยู่เลย
ถูกต้องค่ะ ต่างฝ่ายต่างส่องกล้องจับตาความเคลื่อนไหวของกันและกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกว่าบรรยากาศมันมากคุมาก ซึ่งหลังจากข้อตกลงหยุดยิงครั้งล่าสุด ทางกัมพูชาก็เคยพยายามจะขอส่งทหารกลับขึ้นมาประจำการบนตัวปราสาท ร่วมกับฝ่ายไทยเหมือนที่เคยเป็น แต่ฝ่ายไทยเราปฏิเสธไปเด็ดขาด โดยยืนยันว่าต้องยึดตามข้อตกลงล่าสุดเท่านั้น คือให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในที่ตั้งของตัวเอง
สรุปก็คือภาพรวมมันเหมือนพายุก่อนความสงบ ผู้นำบอกว่าไม่มีอะไร แต่ทหารในพื้นที่กับนักการทูตเนี่ยรู้ดีว่ามันพร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ ซึ่งกองทัพเองก็ประเมินไว้สองทางเลย คือไม่เดินหน้าสู่สันติภาพ ก็เตรียมรับสงครามรอบที่สาม
ใช่ค่ะ ขึ้นอยู่กับว่ากัมพูชาจะเลือกทางไหน และจะมีตัวแปรอื่นเข้ามาแทรกแซงหรือไม่
พอพูดถึงตัวแปรอื่น มันก็น่าคิดนะครับว่าสถานการณ์มันตึงเปรี๊ยะขนาดนี้ จู่ๆมันมีข้อตกลงหยุดยิงโผล่ขึ้นมาได้ยังไง เหมือนต้องมีใครสักคนที่มีอำนาจมากพอจะทุบโต๊ะสั่งให้หยุด ซึ่งบทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศก็ชี้ไปที่คนคนเดียวกันหมดเลย คือโดนัลด์ ทรัมป์
บทบาทของทรัมป์ในเรื่องนี้น่าสนใจมากค่ะ ในแหล่งข้อมูลของเราเรียกสิ่งที่เขาทำว่าการทูตด้วยภาษี หรือ tariff diplomacy การเจรจาหยุดยิงครั้งสำคัญในข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ เกิดขึ้นในการประชุมสุดยอดอาเซียนที่มาเลเซีย ซึ่งมีทรัมป์เข้าร่วมเป็นประธานในพิธีลงนามด้วยตัวเองเลย แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นมีแรงกดดันมหาศาลอยู่ค่ะ
การทูตด้วยภาษีฟังดูเหมือนขู่กรรโชกนิดๆเลยนะครับ คือถ้าไม่หยุดยิงจะโดนกำแพงภาษีว่างั้นเถอะ มันได้ผลจริงๆเหรอครับ
ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ ข้อมูลระบุชัดเจนว่าทรัมป์ใช้การขู่ว่าจะขึ้นภาษีสินค้าส่งออกจากไทย เป็นเครื่องมือในการกดดันให้การเจรจาคืบหน้า หลังจากที่การสู้รบในเดือนกรกฎาคมกับธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันรุนแรงจนมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก แต่ข้อตกลงนั้นก็เปราะบางมากนะคะ เพราะหลังจากลงนามไปไม่นานก็เกิดการปะทะกันอีก จนต้องมีการเจรจาและลงนามข้อตกลงหยุดยิงฉบับที่ สาม อีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ก็เป็นสไตล์ทรัมป์เลยนะครับ คือต้องมีดีลใหญ่ ๆ ให้ตัวเองดูดีเสมอ ซึ่งบทวิเคราะห์ก็บอกว่าหนึ่งในแรงจูงใจของเขาคือการสร้างผลงานเพื่อลุ้นรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ แต่ผลประโยชน์ของอเมริกาล่ะครับ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่
แน่นอนค่ะ การเข้ามาของสหรัฐไม่ใช่การกุศล แต่เป็นการผูกโยงประเด็นความมั่นคงเข้ากับผลประโยชน์ของตัวเองอย่างชัดเจนมาก ประเด็นแรกที่ถูกพูดถึงในวงเจรจาก็คือเรื่องข้อตกลงการค้าภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องที่ใหญ่กว่านั้น และเป็นเหตุผลทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แท้จริง คือเรื่องแร่หายากหรือ rare earth ค่ะ
ประเด็นเรื่องแร่หายากนี่มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ ถึงกับทำให้มหาอำนาจต้องเข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งระดับทวิภาคีแบบนี้ นี่คือมันเชื่อมโยงกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
โดยตรงเลยค่ะ ในช่วงเวลานั้น จีนซึ่งเป็นผู้ผลิตแร่หายากรายใหญ่ที่สุดของโลก ได้เริ่มจำกัดการส่งออกเพื่อใช้เป็นเครื่องมือต่อรองกับสหรัฐ ซึ่งแร่พวกนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญในเทคโนโลยีขั้นสูงทุกอย่างตั้งแต่สมาร์ทโฟน ไปจนถึงขีปนาวุธ สหรัฐเลยต้องรีบหาแหล่งสำรองใหม่ และข้อมูลก็ชี้ว่าพื้นที่ในภูมิภาคอาเซียน รวมถึงประเทศไทย มีศักยภาพที่จะเป็นแหล่งผลิตแร่หายากที่สำคัญได้ การเข้ามาสร้างเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน จึงไม่ใช่แค่เรื่องสันติภาพ แต่เป็นการเข้ามาปักธงเพื่อความมั่นคงทางทรัพยากรของตัวเองในอนาคตด้วย
เท่ากับว่าสันติภาพที่เกิดขึ้นมันมันมีราคาที่ต้องจ่าย และมีผลประโยชน์ของมหาอำนาจซ่อนอยู่ข้างใต้
ใช่ค่ะ และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น สหรัฐยังประกาศให้เงินช่วยเหลือ สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์แก่ทั้งไทยและกัมพูชาด้วย โดยระบุวัตถุประสงค์ว่าเพื่อใช้ในการสร้างเสถียรภาพชายแดน การเก็บกู้ทุ่นระเบิด และที่น่าสนใจคือพ่วงเรื่องการต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปัญหายาเสพติดเข้ามาด้วย
การพ่วงเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันร่วมสมัยมากเลยนะครับ แสดงว่าสหรัฐมองเห็นแล้วว่าปัญหาในภูมิภาคนี้ มันเชื่อมโยงกันหมด ตั้งแต่ความขัดแย้งตามแนวรบไปจนถึงอาชญากรรมข้ามชาติ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการมองแบบองค์รวมที่ผูกทุกอย่างเข้ากับผลประโยชน์ของตัวเองได้อย่างแยบยล การให้เงินช่วยเหลือก็เหมือนเป็นการสร้างบุญคุณและอิทธิพลไปในตัว
เอาล่ะครับ เราเห็นแล้วว่ามีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง มีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเต็มไปหมด แต่พอซูมกลับเข้ามาดูที่ตัวเราเอง ทั้งไทยและกัมพูชา ทำไมเรื่องนี้มันถึงวนกลับมาที่เดิมตลอดเลยครับ เหมือนเป็นแผลเรื้อรังที่ไม่เคยหายขาด ทั้งที่มีการเจรจา มีข้อตกลงกันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
คำตอบของคำถามนี้อยู่ในบทความวิชาการที่เรามีค่ะ ซึ่งชี้ไปที่ประเด็นเดียวกันเลยว่า รากของปัญหานี้มันลึกกว่าเรื่องเขตแดนหรือแผนที่ไปมาก แต่มันถูกใช้เป็นทุนทางการเมืองของกลุ่มอำนาจภายในของทั้งสองประเทศ
เดี๋ยวนะครับ นี่หมายความว่าจริง ๆ แล้วเรื่องเขตแดนมันอาจจะเป็นแค่ฉากหน้า แต่ตัวละครหลักที่ขับเคลื่อนความขัดแย้งนี้จริง ๆ คือเกมการเมืองที่เกิดขึ้นในกรุงเทพกับพนมเปญเองเลยครับ เหมือนใช้ชายแดนเป็นกระดานหมากรุกเพื่อเอาชนะคู่แข่งในบ้านตัวเอง
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ตรงประเด็นที่สุด บทความวิชาการฉายภาพให้เห็นชัดเจนเลยว่า ในฝั่งการเมืองไทย โดยเฉพาะช่วงที่การเมืองในประเทศมีความขัดแย้งสูงมาก ๆ อย่างในอดีต ประเด็นข้อพิพาทชายแดนอย่างกรณีปราสาทพระวิหาร ถูกกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม เช่นกลุ่มพันธมิตรนำมาใช้เป็นเครื่องมือโจมตีรัฐบาลฝั่งตรงข้ามอย่างได้ผล วาทกรรมเสียดินแดนหรือขายชาติ ถูกนำมาปลุกกระแสชาตินิยมทำให้ความขัดแย้งชายแดนไม่ได้ถูกมองในมิติของความมั่นคงหรือการต่างประเทศอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องมือทำลายความชอบธรรมของคู่แข่งทางการเมืองในบ้านตัวเอง
พอมีศัตรูจากภายนอก ปัญหาในบ้านก็กลายเป็นเรื่องรองไปทันที แล้วฝั่งกัมพูชาล่ะครับ ใช้เกมเดียวกันเลยไหม
คล้ายกันมากค่ะ แต่เป้าหมายอาจจะต่างกันเล็กน้อย ในฝั่งกัมพูชา รัฐบาลของฮุนเซนที่สืบทอดอำนาจมาถึงรุ่นลูกอย่างฮุนมาเน็ต ก็ใช้ข้อพิพาทนี้เพื่อเสริมสร้างความชอบธรรมทางการเมือง และรวบอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง การสร้างภาพลักษณ์ของผู้นำในฐานะผู้พิทักษ์อธิปไตยที่กล้าต่อกรกับประเทศที่ใหญ่กว่าอย่างไทย มันช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ปากท้อง หรือการกดขี่ทางการเมือง และที่สำคัญคือมันช่วยสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติขึ้นมา ภายใต้วาทกรรมชาตินิยมที่มีศัตรูร่วมกันคือไทย
ฟังดูแล้วมันซับซ้อนกว่าที่คิดมากเลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องแผนที่หรือลักเขตแดนอีกต่อไปแล้ว แต่มันกลายเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก และอัตลักษณ์ของชาติไปแล้ว
ใช่เลยค่ะ ในเชิงทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มีแนวคิดที่เรียกว่า constructivism ที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ดีมาก ทฤษฎีนี้มองว่าความขัดแย้งนี้มันไม่ได้มีอยู่ตามธรรมชาติ แต่มันถูกสร้างหรือ constructed ขึ้นมาผ่านวาทกรรมชาตินิยม มีการผลิตซ้ำเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ ที่สร้างภาพเราที่เป็นผู้รักชาติ ปกป้องแผ่นดินเกิด และเขาที่เป็นศัตรูผู้รุกราน ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ถูกปลุกปั่นและขยายผลโดยกลุ่มการเมืองและสื่อของทั้งสองฝั่ง
ก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของเรื่องเล่า หรือความเชื่อที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วคนก็อินกับเรื่องเล่านี้มากๆ จนกลายเป็นความจริงในความรู้สึกไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ และพอปัญหามันลงไปอยู่ในระดับของอารมณ์ความรู้สึกและความเชื่อแล้ว การจะแก้ไขด้วยเหตุผล ข้อกฎหมาย หรือการเจรจาของนักการทูตมันก็เลยทำได้ยากขึ้นหลายเท่าตัว เพราะมันไม่ได้อยู่แค่บนโต๊ะประชุมอีกต่อไป แต่มันฝังอยู่ในใจของคน
แต่ถ้ามองในมุมของทหารที่อยู่ชายแดน หรือชาวบ้านแถวนั้น เขาอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็นวาทกรรมที่ถูกสร้างขึ้นนะครับสำหรับเขามันคือความมั่นคงและอธิปไตยจริง ๆ กระสุนปืนใหญ่ที่ตกลงมามันคือเรื่องจริง บทวิเคราะห์แบบนี้มันมองข้ามความรู้สึกของคนในพื้นที่ไปหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และเป็นข้อควรระวังของแนวคิดนี้เลย ทฤษฎีนี้ไม่ได้บอกว่าความกังวลของคนในพื้นที่ไม่มีอยู่จริง หรือเรื่องอธิปไตยไม่สำคัญนะคะ แต่ชี้ให้เห็นว่าอารมณ์และความกังวลเหล่านั้นถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองได้อย่างไรต่างหาก ความรู้สึกรักชาติของประชาชนเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง แต่กลุ่มการเมืองสามารถเลือกที่จะหยิบฉวยความรู้สึกนี้มาขยายผลเพื่อเป้าหมายของตัวเองได้ ทำให้ปัญหาที่อาจจะแก้ได้ด้วยการเจรจา กลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติที่ยอมกันไม่ได้
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นการชี้ให้เห็นกลไกที่อยู่เบื้องหลัง ว่าทำไมความขัดแย้งมันถึงถูกทำให้ร้อนแรงขึ้นมาเป็นพักๆ ตามจังหวะการเมืองภายในประเทศนั่นเอง
ตรงประเด็นค่ะ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมปัญหานี้ถึงยืดเยื้อและอ่อนไหวมาก เพราะมันถูกผูกโยงกับทุกอย่างตั้งแต่ตัวตน อัตลักษณ์ ไปจนถึงโครงสร้างอำนาจทางการเมืองภายในอย่างแยกไม่ออก
พอจะสรุปภาพรวมทั้งหมดของเรื่องนี้ได้เลยนะครับว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เราเห็นกันอยู่นี้ มันซับซ้อนกว่าภาพข่าวที่ออกมามาก มันเป็นการเมืองที่เล่นกันอยู่ สาม ระดับซ้อนกันอยู่ ระดับแรกคือการเผชิญหน้ากันจริง ๆ ของทหารในพื้นที่ ซึ่งเต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ระดับที่ สอง คือเกมกระดานของมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ที่เข้ามาแทรกแซงโดยมีผลประโยชน์เรื่องทรัพยากรเป็นเดิมพัน และระดับที่ลึกที่สุด คือการใช้ความขัดแย้งนี้เป็นเครื่องมือในเกมการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเอง
ใช่ค่ะ และมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่บทความวิชาการทิ้งท้ายไว้ คือแม้ในอดีตจะมีความพยายามใช้กลไกระหว่างประเทศเข้ามาช่วยแก้ปัญหา ทั้งผ่านอาเซียนหรือผ่านศาลโลก แต่กลไกเหล่านี้ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่มาก อย่างอาเซียนก็จะยึดหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในทำให้ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ ส่วนคำตัดสินของศาลโลกแม้จะมีผลผูกพันทางกฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติก็ยังขาดกลไกที่จะมาบังคับให้ทำได้จริง ๆ สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ที่ความตั้งใจของคู่ขัดแย้งเองอยู่ดี
คุยกันมาทั้งหมดนี่ มันทำให้ฉุกคิดขึ้นมาเลยนะครับว่า ที่เราพยายามแก้ปัญหากันที่โต๊ะเจรจา ปรับแก้แผนที่หรือเคลื่อนกำลังพล มันอาจจะเป็นการแก้ที่ปลายเหตุหรือเปล่า เพราะแหล่งข้อมูลที่เราสำรวจกันวันนี้ มันกำลังบอกใบ้ว่า ทางออกที่ยั่งยืนจริง ๆ มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ห้องประชุมหรูๆของนักการทูตก็ได้นะ
น่าคิดค่ะ แล้วทางออกที่ว่านั้นมันอยู่ที่ไหนล่ะคะ
มันอาจจะอยู่ที่สิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็ได้ครับ ในบทความมีข้อเสนอที่น่าสนใจอย่างการสร้างเขตสันติภาพและวัฒนธรรมร่วมกันในพื้นที่ทับซ้อน หรือแม้กระทั่งข้อเสนอที่ดูเหมือนจะไกลตัวแต่ทรงพลังมากคือการสร้างหลักสูตรประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อให้เด็กๆของทั้งสองชาติได้เรียนรู้เรื่องราวจากมุมมองของกันและกัน เพื่อลดอคติที่ถูกสร้างสมมา มาเลยน่าคิดต่อไปว่า หากเราต้องการยุติความขัดแย้งที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนจริงๆอ่ะบางทีสิ่งที่เราต้องทำอาจไม่ใช่แค่การปักปันเขตแดนบนผืนดินใหม่ แต่คือการเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ ที่เด็กทั้งชาวไทยและกัมพูชาจะได้เรียนรู้ร่วมกันในห้องเรียนครับ